WP Solar Cell วันนี้นะครับ เราตั้งใจนะครับทางทีมงาน wpsolarcell นะครับ ตั้งใจมานะครับ ทีมกองช่างนะครับ ตั้งใจมารีวิวให้แฟนคลับ FC ทุกท่านเนี่ยได้ดูนะครับว่าการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับที่เอามาใช้กับโซลาร์เซลล์ นะครับอันนี้ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นของ TPE นะครับเป็นรุ่น 12,000 วัตต์นะครับ ป้อนไฟเข้าไป 12 โวลต์ ไฟออกมา to AC นะครับจาก DC 12 โวลต์เนี่ย to AC เป็น 220 นะครับออกมานะครับ คือเป็นวัตต์ที่สูงสุดๆแล้วครับที่เคยทางทีมกองช่างนะครับ ทางทีมงานเราได้ตรวจซ่อมมานะครับ ทาง FC แฟนคลับนะครับ ได้ส่งมาให้เราซ่อมนะครับ ก็คือ ข้างในเนี่ยครับ เลือกออกมานะครับ ก็คือ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ MOSFET พังหมดเลยนะครับ ที่เห็นรอยนี่นะครับ ที่เห็นรอยดำๆนะครับ ที่เห็นนะครับ นี่นะครับ อันนี้รอยเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่เหล็กที่คาด เหล็กที่ล็อกไอตัว MOSFET เนี่ยนะครับ ยังเป็นคราบ รอยดำๆอยู่นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ MOSFET ภาคไดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแสงนะครับให้ดูนี่นะครับ ระเบิดกระจุยกระจายมาเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นแถบเลยนะครับ คือ MOSFET ไดเวลาช็อตเนี่ยนะครับ มันจะช็อตลามไปหมดเลยนะครับ ถ้ามันได้พังเนี่ยนะครับ มันไหม้มันก็จะไหม้หมดเป็นแถบเลยนะครับ อย่าง สมมตินะครับ ผมนับหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงมีกี่ลูกนะครับ ผมจะนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้โซนแรกยังมีโซนที่2อีก เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันประกบกันอยู่ มันจะเป็นหน้าประกบกันนะครับ นะครับ กี่ตัวแล้วนะครับทั้งหมดนะครับ เอาใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ประมาณ 13 ลูกเอาใหม่นะครับ ไม่น่าจะเกิน เอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 13 จริงๆนะครับ 13 ลูกนะครับ ตีไปลูกละประมาณนะครับ เกือบ1,000 วัตต์นะครับ ก็มาคูณบวกกันเนี่ย ก็กลายเป็น 12,000 วัตต์ออกมานะครับ อันนี้คือระบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายคร่าวๆนะครับ มี FC หลายท่านนะครับ เป็นช่าง แล้วก็ รับงานนะครับ ตอนนี้ก็ บางตัวก็ ส่งมาให้ทางทีมงานเรานะครับ แก้ไขให้นะครับ เพราะว่ายัง คือพูดง่ายๆว่าซ่อมแล้วนะครับยังไม่รู้อาการที่แท้จริงบางทีนะครับบางเครื่องที่ส่งมาเนี่ยนะครับทาง FC นะครับ ก็รับงานมาเป็นช่างเนาะอันนี้เขาบอกตรงๆก็คือ มีจุดบกพร่องตรงไหนคือบางทีแบบว่าเครื่องมือ วัดสัญญาณเนี่ยอาจจะวัดไม่แน่ใจว่าจุดไหนบกพร่องอยู่หรือว่ายัง สัญญาณออกมาไม่ครบ ช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยเหมือนสัญญาณมาเลี้ยงหม้อแปลงที่เราอธิบายเคยก่อนหน้านี้นะครับสัญญาณมาเลี้ยงหม้อแปลงเนี่ย หม้อแปลงเป็นแบบ ferrite core นะครับเป็นหม้อแปลงผงถ่านนะครับเป็นหม้อแปลงผงถ่านชนิดเดียวกันกับ แกนของเทอร์ลอยกลมๆโดนัทนะครับ แกนแท้เนี่ยจะเป็นแกนผงถ่านดำๆนะครับดูดีๆนะครับจะเป็นแกนผงถ่านดำๆใช้ค้อนทุบนะครับจะเป็นผงเลยนะครับมันจะละเอียดเป็นผงคล้ายๆแม่เหล็ก ก้นลำโพงนะครับที่เป็นกลมๆครับ นะครับเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นะค่าสารที่อัดมานะครับผสมส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ส่วนผสมหลายอย่างมากนะครับแร่ธาตุนะครับที่อันนี้แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า เรียกในเชิง ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าแกน ferrite core นะครับ แต่ที่เป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะคนละเรื่องนะครับคนละอย่างอันนั้นจะเป็นแกนบางๆซ้อนกันอยู่นะครับส่วนอันนี้นะครับทางโรงงานผลิต จะแยกชุด high volt ไว้ต่างหากนะครับนี่นะครับจะแยกชุด high volt ไว้ต่างหาก high volt เนี่ยเป็นชุดที่ได้ มาจาก การแปลงความถี่จากหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแปลงความถี่ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไฟที่ได้นะครับเป็น high volt มาเข้าตรงนี้นะครับนี่นะครับแดงแดงกับดำเนี่ยเป็น high volt รวมหม้อแปลงกันหมดแล้วนะครับรวมหม้อแปลงกันหมดปุ๊บเนี่ยทั้งสองชุดโซนเข้าหากันเนี่ย เสร็จแล้วนะครับมาเข้าที่จุดนี้ input ชุดนี้เป็นชุด high volt อย่างเดียวถ้าเกิดว่า high volt พังพวก กระแสไฟไม่ออก ชุดนี้ไม่เป็นไรเนี่ยชุด MOSFET ไดภาคไดไม่พังไม่เป็นไรนะครับถ้าตรวจสอบวัดใช้ มิเตอร์วัดเช็คเรียบร้อยปุ๊บไม่พังไม่มีปัญหาปุ๊บเนี่ยไฟ high volt มาจอดตรงนี้นะครับประมาณ400โวลต์หรือ300ขึ้นไปเนี่ยกับ400โวลต์ มาผ่านไดโอด นะครับมาผ่านไดโอดที่แอมป์สูงๆตัวนี้นะครับนี่เป็นไดโอดนะครับเป็นไดโอด2ขา เป็นไดโอด2ขานะครับดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปใกล้นะครับนี่นะครับดูสังเกตดูลายปริ้นเป็นไดโอด2ขานะครับ ก็ค่อนข้างหลายตัวนะครับอันนี้ไม่ต้องนับเนาะ เสร็จแล้วแปลงจาก AC นะครับ AC ที่เข้ามา Input นะครับ มาแปลงผ่านไดโอดตัวนี้ <coughs> เสร็จแล้วนะครับก็มาเก็บอยู่ในซีกระป๋อง นะครับซีกระป๋องก็รับค่าประมาณ450โวลต์ประมาณนี้นะครับที่เราเคยอธิบายก่อนหน้านี้เนาะ หลักการเดียวกันนะครับ คือคงจำได้นะครับ หลายๆคลิปที่เรา รีวิวเคยผ่านมาเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไอตัว pure sine สร้างสัญญาณเนี่ยนะครับ ของเดิมมันพังนะครับ นี่นะครับ ของเดิมมันพังทีนี้ พอเรามาเปลี่ยนชิปปุ๊บ มาเปลี่ยน gate drive IR 2113ปรากฏว่าไม่หายนะครับ สัญญาณยังเพี้ยนอยู่นะครับ สรุปตัวนี้คือIC MCU ตัวนี้นะครับ ผลิต pure sine ตัวนี้ชิปตัวนี้เนี่ย สัญญาณนะครับ ช่องที่ขับ ภาค 1 H เนี่ยนะครับ มันเสียนะครับ ก็คือสัญญาณช่องหนึ่งเนี่ยก็คือ MC ตัวนี้เสียนะครับพูดง่าย นะครับ ก็ทำให้สัญญาณตัวนี้เพี้ยนถึงเปลี่ยนก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า MOSFET ตัวใหญ่มันพังก่อน MOSFET ตัวใหญ่นะครับ พังปุ๊บ ที <coughs> มงานเราเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว นะครับ ตีกลับมา พอ MOSFET ตัวใหญ่ภาค high volt พังปุ๊บนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่า นะครับ ลูกค้าบอกว่าใช้โหลดเกินนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่าอาการเสียเนี่ยนะครับ ใช้โหลดหนักๆ แล้วใช้โหลดเกินกำลังของอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็เลย นะครับ MOSFET ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ ภาค output เนี่ย ภาค high volt พังปุ๊บ ตีกลับมาหานะครับ พวก MOSFET drive หม้อแปลงนะครับ ภาคเริ่มต้นเนี่ย พังเลยพังมาเป็นแถบๆเลยนะครับดูตรงนี้นะครับ เห็นแล้วอาจจะตกใจนะครับ เป็นกองๆเลยนะครับ นี่นะครับ ระเบิดกระจุยกระจายแตกพังมานี่นะครับ นี่นะครับ แตกแต่ละตัวนี่แตกปูดดำมาหมดเลยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะดูที่ไฟ นี่นะครับ ปูดดำปีมาเลย คือแต่ละตัวเนี่ย เสียหมดเลยนะครับ ที่นับดูเนี่ยครับ ประมาณ 48 ตัว นะครับ ตีไป 50 ตัวอ่ะเหลือ2ตัวจะ 50 นะครับ นี่นะครับที่เห็นกองๆเนี่ย พังหมดเลยนะครับ อันนี้ ไดโอด ขอโทษนะครับ MOSFET ภาค drive นะครับ ไดหม้อแปลงพังไหม้ปุ๊บ ตีมาหา gate drive ที่ เป็นทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์คู่หูดูโอที่เราอธิบายก่อนหน้านี้นะครับ เบอร์ตัวนี้ใช้ TIC 41 กับ TIC 42 นะครับ คู่กันนะครับนี่นะครับ ทั้งหมด มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 8 ตัวนะครับ ที่เราเปลี่ยนทิ้งเนี่ยอยู่ประมาณ 8 ตัว แล้วมีชิปตัวหนึ่งผลิตความถี่ภาค drive ด้วยนะครับ ภาคเริ่มต้นที่สร้างสัญญาณเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย อันนี้เบอร์เดี๋ยวนะครับ 2 3525A อ่ะ 3525A ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวนี้เลย นี่นะครับ ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไอตัวที่วางนอน บัตรกีติดอยู่กับบอร์ดตัวภาค gate drive เนี่ย ภาคสัญญาณเริ่มต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็มี IC protection ตัวหนึ่ง IC protection นี่เป็น IC LM 324ก็คือ IC protection จะคู่กับ 3525A เนี่ยจะคู่กันเลยนะครับ ในบอร์ดตัวนี้นะครับ ภาคผลิตสัญญาณเริ่มต้นนะครับ ไอตัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับคือตัวเมื่อกี้นี่เนี่ยที่บอกนะครับ 8 ตัวเนี่ย TIC C1 แล้วก็ C2 นะครับจะคู่กันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวภาคขยายสัญญาณนะครับ รับสัญญาณจากบอร์ดตัวนี้นะครับเริ่มต้นตัวนี้เสร็จแล้วจะมาขยายสัญญาณอีกทีเพราะว่านะครับ MOSFET ที่ไปขับหม้อแปลงเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยมีหลายลูกนะครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้ขยายสัญญาณจะทำให้สัญญาณไม่เพี้ยนเวลาไปขับ MOSFET หลายๆตัวนะครับมันจะสัญญาณจะไม่เพี้ยนแต่ถ้าถามว่าไม่ใส่ชุดนี้ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าเปิดแล้วสักพักหนึ่งพอสัญญาณ ไปเลี้ยง นะครับสัญญาณที่ไปเลี้ยงหม้อแปลงเนี่ยที่ไปขับ MOSFET นะครับล่มเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ MOSFET จะไหม้ทันทีพรึบเดียวเลยนะครับ จะลามไหม้ MOSFET ทันทีตัวนี้จะช่วยรักษาสัญญาณไม่ให้สัญญาณเพี้ยนนะครับถ้าเกิดวัดจากวัดจาก scope อีกทีเนี่ยจะเป็นรูปเฟืองอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับรูปเฟืองนะครับไม่ใช่ pure sine นะครับอันนี้สัญญาณเริ่มต้นจะเป็นสัญญาณคล้ายๆเป็นสัญญาณ modify นะครับ ไอตัวผลิตสัญญาณภาคเริ่มต้นเนี่ยนะครับทั้งหมด8ตัวที่เราเปลี่ยนนะครับนี่ครับนี่4อันนั้น4ขับคนละฝั่งเลยอันนี้ขับฝั่งนี้อันนู้นขับไปขับฝั่งนู้นนะครับนี่นะครับเข้าใจไม่ยากนะครับอันนี้อธิบาย ทีมช่างนะครับเป็นที่ FC เป็นแฟนคลับเราที่ <coughs> มีปัญหาเวลาซ่อมไม่ได้แล้วก็นะครับมีหลายท่านก็ส่งมา <laughs> ให้ทีมงานเราทีมงานเราก็แนะนำไปบางท่านก็เขียน ให้เขียนรายละเอียดไปว่าบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงนะครับส่วนมากนะครับที่ FC เรานะครับ ที่ได้ทำการซ่อมเนี่ยส่วนมากจะไม่เปลี่ยนตัวนี้นะครับเนี่ย ไอตัวนี้นะครับ สัญญาณมันจะเพี้ยนนะครับวัดบางทีว่าสัญญาณออกมาแล้วไม่สังเกตดูเหลี่ยมของสัญญาณนะครับว่าสัญญาณมันจะมีรูปเพี้ยนแค่นิดเดียวนะครับแค่ว่าไอ้ตรงที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยหยักๆอย่างเงี้ยนะครับ มันไปโค้งไปมนตรงนี้นะครับตรงเหลี่ยมสังเกตดูนะครับแค่นิดเดียวเนี่ยก็ทำให้สัญญาณมันเพี้ยนละแล้วก็ทำเวลาเปิดปุ๊บเนี่ย หม้อแปลงจะสั่นตุ๊บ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 เป็นระยะนะครับ บางเครื่องก็ ดังแท็บแท็บแล้วทีนี้ไปเปิดแช่ไว้นานๆนะครับ MOSFET พวกนี้ก็จะไหม้เพราะว่าเนี่ยอย่างนี้นะครับ ไปเปิดแช่เพราะว่าสัญญาณมันไม่ได้แต่ถ้าสัญญาณมันออกมาขับมา องศาที่กำหนดนะครับที่มันได้เนี่ยนะครับหม้อแปลงพวกนี้จะนิ่งจะเงียบนะครับจะไม่มี เสียงสั่นคลอนอะไรนะครับแล้วก็เป็น high volt มาเข้าที่ input ตัวนี้นะครับวัดดู ตั้งที่ AC นะครับ ถ้าอยากรู้ว่า สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าไฟ AC high volt เนี่ยมันเลี้ยงหรือยังนะครับเราวัดตรงจุดนี้ วัดที่ออกจากหม้อแปลงนั่นแหละครับเราจะรู้เลยแต่ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟมันเป็นไฟแรงสูง300 400 โวลต์เนี่ยอันตรายอย่าไปจับนะครับอย่ามือไปแตะนะครับดูดหงายท้องปึ้งนะครับอันนี้บอกตรงๆนะครับ แรงนะครับแรง นะครับทีมงานเราก็เจอมาแล้ว จับปุ๊บหงายท้องตูมเลยนะครับบางทีนะครับเพราะว่า บางทีเราพลาดเนี่ย <coughs> อย่างไฟ high volt นี่เหมือนกันนะครับไฟ high volt ที่เก็บอยู่ในซีกระป๋องตกค้างอยู่เปิดเครื่องใหม่ๆนะครับ กระแสไฟพวกนี้ยังตกค้างอยู่400 300กว่าโวลต์นะครับ บางทีเอามือไปจับลายวงจรข้างล่างนะครับหงายท้องเหมือนกัน นะครับต้องเอาหลอดไฟนะครับหลอดไส้เนี่ยมาช็อตทิ้งนะครับนะช็อตทิ้งข้างล่างเนี่ยบวกลบปุ๊บมันจะเปี้ยเดียวไฟหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้นะครับมาช็อตทิ้งก่อนทำการประกอบนะครับไม่ใช่ว่า เปิดไฟไปเลี้ยงปุ๊บ ประกอบเลย มือไปโดนนิดเดียวนะครับหงายท้องเรียบร้อย นะครับ อันตรายนะครับอันตราย <coughs> ตัวนี้นะครับที่ทำการซ่อมนะครับ มีนะครับอาการเสียนะครับ MOSFET ตัวใหญ่เสียพังนะครับ เสร็จแล้วตีไปหานะครับพังไม่สะใจนะครับพังไม่พอ gate drive pure sine พัง MCU ตัวนี้พังเสร็จปุ๊บ ทางทีมงานเราครับไม่มีอะไรตัวเดิมบอร์ดตัวนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับถ้าเกิดจะทำการเปลี่ยน MCU ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้เพราะเบอร์มันก็เป็นเบอร์ EG8010 นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันยุ่งยากนะครับ ตัดสินใจเปลี่ยนยก บอร์ด EGS 002 นะครับตามตลาดท้องตลาดทั่วไปที่เราเคยบอกนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ EGS 002 มาแปลงใส่โยงสาย jumper ขึ้นมานะครับจากบอร์ดเดิม นะครับ ไล่สายให้ตรงกันนะครับมีอะไรบ้างอ่ะสมมุติว่ามี เราไปดูที่บอร์ดนะครับเนี่ยครับสังเกตดูนะครับ ไม่ยากนะครับที่บอร์ดไม่ยากนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะครับ อย่างตัวนี้ ไฟ78อันนี้คือ IC regulator นะครับ7812ที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้แล้วก็นี่7805คืออันนี้นะครับสามารถ drop กระแสไฟจาก24โวลต์ให้เหลือ12โวลต์ จากตัวนี้ drop 12โวลต์ให้เหลือ5โวลต์เพราะว่าบอร์ด EGS เนี่ยมันกินไฟนะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับ ไล่ดูนะครับที่ขามันจะมีบอกหมดเลยนะครับนั่นนะครับการต่อมีไฟเข้าไฟออกอะไรพวกนี้มีสัญญาณอะไรบ้าง 1H 12 นะครับสังเกตดูที่ลายตัวหนังสือที่เขาเขียนมานะครับตรงนี้นะครับ เราก็จะรู้นะครับว่า ไฟไปเลี้ยงเท่าไหร่กินเส้นไหน เส้นไหนไฟไปเลี้ยง12โวลต์เส้นไหนเป็นสาย ground สาย GND สายดิน เส้นไหนเป็นไฟ5โวลต์นะครับเราเสียบให้มันถูกต้องแค่นั้นนะครับนี่นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บนะครับก็ไล่สายดูดีๆนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดเครื่องนะครับถ้าเปิดเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าสายไม่ตรงกันนะครับขอบอกตรงๆนะครับตูมแน่นอน นะครับมีหลายท่านมี FC หลายท่านโทรมาพี่ผมใส่ MOSFET ตัวใหญ่เข้าไปแล้วยังตูมเหมือนเดิมไม่ อันนี้เขาบอกตรงๆนะครับว่าคุณยังไม่ได้ไล่สัญญาณที่สายตัวนี้อาจจะไม่ถูกนะครับ นี่นะครับต้องไล่ดีๆนะครับให้มันตรงกันกับสัญญาณที่เป็นเลี้ยงนะครับที่เวลาเราดัดแปลงแล้วนะครับต้องให้มันตรงกัน ถ้าผิดเส้นใดเส้นหนึ่งสัญญาณผิดเพี้ยนเมื่อไหร่เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับคุณลองคิดดูนะครับก็ไม่ต่างจากเครื่องยนต์นะครับที่4สูบที่ทำงานนะครับ1 3 4 2เวลาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเหมือนเครื่องยนต์คล้ายๆกัน ลูกสูบ1ขึ้น ลูกสูบ2ลงลูกสูบ1ลงลูกสูบ4ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันจะสลับกันการทำงานของ MOSFET นะครับก็มี4สัญญาณ4ช่องมันก็ไม่ต่างจากการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ engine พวกนั้นนะครับที่ขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไปกันมาถ้าขึ้นพร้อมกันเมื่อไหร่นะครับ หัวลูกสูบจะไปตำวาล์วทำให้วาล์วพังเสียหายได้อันนี้ผมก็พอมีความรู้ทางเครื่องยนต์บ้างนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าผมถนัดที่สุดคือทางอิเล็กทรอนิกส์ครับแต่การทำงานไม่ต่างกันมากนะครับอันนี้คือคร่าวๆเนาะถ้าเกิดว่าช่องใดช่องหนึ่งการทำงานของ สัญญาณผิดเพี้ยนเมื่อไหร่ปุ๊บ MOSFET ตัวนี้นะครับ กระแสไฟจะชนกันแล้วทำให้ MOSFET ตัวนี้ระเบิดตัวใหญ่ภาค high volt พอระเบิดเสร็จปุ๊บ ไอตัวถ้าเกิดว่าตัว gate drive หม้อแปลงพวกนี้ตัดไม่ทันนะครับ ทางบอร์ดตัวนี้นะครับตัดไม่ทันนะครับมี protection ตัดไม่ทันจะทำให้ MOSFET ชุด gate drive พังตามไปเป็นแถบเลยอย่างที่เห็นนะครับอันนี้นะครับเป็นกองๆนะครับ ทาง FC นะครับก็บอกอุ้ยซ่อมให้ผมหน่อยเถอะอันนี้เขาก็เอาไปใช้ที่กระท่อมนาแหละครับ ต้องการใช้พัดลมหุงข้าวอะไรประมาณนี้แต่ว่านะครับ switching มันไม่ใช่รุ่นหม้อแปลงที่ทางร้านเรา ประกอบนะครับที่ส่งอยู่ตอนนี้นะครับ อันนั้นปัญหาไม่มีนะครับแล้วใช้งานอึดทนกว่าแต่ตัวนี้แนะนำคือ นะครับอย่าไปใช้งานโหลดหนักๆนานๆเป็นยาวๆนานเพราะว่าจะดูจากลักษณะ MOSFET นะครับนี่นะครับ หลังแต่ละตัวเนี่ยหลัง MOSFET นะครับเดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ หลัง MOSFET แต่ละตัว ดำปีมาเลยนะครับดูก็รู้ว่าใช้งานติดต่อกันบางทีอาจจะใช้อะไรไม่รู้ยังอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับต้องถาม เจ้าของเครื่องนะครับแน่ใจก่อนว่าไปใช้กับโหลดอะไรหนักๆหรือเปล่าเพราะว่าดูจากลักษณะการเสียการไหม้เนี่ยมันเหมือนกับใช้โหลดหนักๆติดต่อกันยาวนานนะครับอาจจะเป็นประเภทมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างที่ไปเหนี่ยวนำขดลวดเหนี่ยวนำที่ กินกระแสหนักๆนะครับแล้วทำให้ MOSFET เนี่ยดำแล้วก็ไหม้นะครับบางตัวเนี่ยระเบิดเห็นไหมครับจาก3ขาเหลือ2ขา นี่นะครับ ระเบิดไหม้มา อันนี้นะครับสรุปนะครับ gate drive 48 ตัวเปลี่ยนทิ้งหมดเลยและมี gate drive ภาคเอา input นะครับผลิตสัญญาณเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีชิปสร้างสัญญาณแล้วก็มีบอร์ด pure sine แล้วก็มี MOSFET ตัวใหญ่โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับถือว่าเสียเยอะมากนะครับ ตอนแรกทางทีมงานก็ถอดใจนะครับไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าซ่อมไม่ได้นะครับคือทีมงานเราก็ถอดใจตอนแรกจะทำยังไงดีเนาะ หรือว่าจะ ก็เห็นใจนะครับที่เอามาซ่อมเนี่ยก็เห็นใจว่า จะทิ้งก็เสียดายเพราะว่านะครับ ทาง แฟนคลับ FC นะครับก็ได้บอกว่าลูกสาวเนี่ยอยู่กรุงเทพ นะครับเป็นคนเสนอซื้อมาให้เองแล้วก็นะครับไม่ได้ศึกษาอะไรนะครับ ไม่ได้ศึกษาอะไรล่วงหน้าเลยเห็นว่าพ่ออยากใช้นะครับอยู่กระท่อมนาเนี่ยใช้กับแผงโซลาร์เซลล์มาต่อร่วม นะครับพอดีมาใช้ได้ไม่กี่วันก็มีปัญหานะครับอันนี้ก็คือไหม้อย่างที่เห็นนะครับถ้าทีมงานบอกว่าไม่ซ่อมนะครับ พี่ เพราะว่ามันเสียเยอะอันนี้ก็คงทิ้งอ่ะเพราะว่าไปที่ไหนก็คง นะครับเพราะมันเสียเยอะจริงๆนะครับนี่ครับเป็นกองๆเลยนะครับ MOSFET มันพังไปหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเสียแค่ตัว2ตัวโอเคมันไม่มีปัญหานะครับพวกนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่เนี่ยมันติดอยู่ซิงค์เนี่ยนะครับ เสียแค่ตัว2ตัวมันไม่มีปัญหามันไม่ใช่แบบนั้นสิครับพอมันช็อตตัวใดตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะลามไปหมดเลยปืด ปืดปืดไหมมันจะไหม้เป็นแถบไปหมดเลยนะครับอันนี้เข้าใจนะครับอินเวอร์เตอร์ switching ต่างประเทศจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับอย่างตัวใหญ่เนี่ยช็อตปุ๊บลัดวงจรเมื่อไหร่ปุ๊บตีกลับไปหาตัวเล็กทันทีนะครับ บางเครื่องก็ร้องตัดทันร้องตีดแล้วตัดทัน MOSFET ภาคใดก็ไม่พังแต่ถ้า พอพังปุ๊บ ไม่ร้องตีดหรือตัดไม่ทันส่วนใหญ่จะตัดไม่ทันนะครับที่ส่งมาเนี่ยตัดไม่ทันแล้วก็จะไหม้ดำเกรียมมาอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับไหม้ดำเกรียมมาอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับทีมงานเราเปลี่ยนแล้ว นะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับใช้เวลาประมาณ2วันเต็มๆทั้งแกะทั้งเปลี่ยนทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่ใช้เวลา2วันเลยนะครับอันนี้ขอบอกนะครับเป็นความยุ่งยากนะครับเป็นเครื่องที่ซ่อมยากที่สุดที่เคยทีมงานบอกว่าเป็นเครื่องที่ ซ่อมยากที่สุดเพราะมันต้องแกะออกหมดเลยนะครับนี่นะครับ มันมีอลูมิเนียมกรอบมาต้องแกะน็อตหลายตัวปุ๊บแล้วจะมีตัวฝาครอบอีก อันนี้คือเคสฝาครอบมันจะครอบนี้อีกทีอันนี้จะเป็นชั้นในนะครับชั้นในอันนี้ชั้นนอก ทำให้ดูสวยนะครับสวยงามนะครับ ของต่างประเทศเนาะ พอใช้งานจริงๆปุ๊บรับโหลดหนักๆปั๊บนั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับเราก็ไม่ได้ไปวิจารณ์อะไรนะครับคืออันนี้เราเอาความรู้เรามาแนะนำแฟนคลับ FC เนี่ยนะครับแล้วก็มี FC หลายท่านที่ติดตามผลงานของ WP อยู่นะครับว่า ไอ้หม้อแปลง switching เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเป็นลูกเล็กๆมันไม่ใช่ลูกใหญ่นะครับแต่มันเรียงกันหลายลูก มีหลายท่านนะครับถามมานะครับเดี๋ยวจะมาให้ความรู้นิดนึงว่า <coughs> หม้อแปลงพวกนี้นะครับ สรุปที่มันเรียงกันหลายลูกเนี่ยทำไมวัตต์มันถึงเยอะนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากก้อนถ่านนะครับอย่างเช่นก้อนถ่าน 1.5 โวลต์บวก2ก้อนก็เป็น3โวลต์4ก้อนเป็นเท่าไหร่ครับ3โวลต์3 4ก้อนเป็น6โวลต์อย่างเงี้ยครับมันจะเพิ่มจำนวนของโวลต์ไปเรื่อยๆก็หลักการเดียวกันนะครับอันนี้วัตต์12,000 วัตต์เนี่ย แสดงว่าหม้อแปลงแต่ละลูกเฉลี่ยก็คือนะครับ ประมาณ 800-900 วัตต์ต่อลูกนะครับก็ไล่ไปเรื่อยบวกไปเรื่อยเรื่อย อนุกรมกันไปเรื่อยๆนะครับพอได้กำลังไฟเนี่ยสัญญาณสร้างความถี่นะอนุกรมไปเรื่อยๆกำลังวัตต์ก็จะเพิ่มตามจำนวนของหม้อแปลงอันนี้เข้าใจไม่ยากนะครับคือหลายคนอาจจะอ๋อเข้าใจแล้วอะไรนะครับที่ทำไมมันถึงมีหลายลูกนะครับบางเครื่องเนี่ย 2,000 วัตต์ก็จะมีแค่นี้นะครับ3ลูก4ลูกนะครับ 2,000 วัตต์แค่นี้นะครับสรุปไปลูกละ ตีไปลูกละ900 วัตต์ นะครับก็จะเป็น4ลูกก็จะเป็น 1,800 2,000 ตีไป 2,000 นะครับ4ลูกส่วนมากจะแกะมาทีมงานบอกว่าเห็นแค่นี้4ลูกแต่อันนี้โอ้โห นะครับระเบิดเถิดเทิงเลยอลังการงานสร้างนะครับนี่นะครับ เยอะมากๆ 12,000 นะครับ 12,000 วัตต์นะครับรุ่นนี้TBE นะครับ อันนี้นะครับก็คือหลายท่านนะครับ อธิบายแล้วเนาะ เปิดไฟมาปุ๊บ สัญญาณเริ่มต้นทำงาน เอาสัญญาณ นะครับ เอาสัญญาณมาเลี้ยง MOSFET มาขับหม้อแปลง หม้อแปลงได้กำลังงานเป็นไฟ AC นะครับ ปันไฟ AC ออกมานะครับ เป็น AC คือว่าไฟแรงสูงนั่นแหละ ออกมานะครับ เสร็จแล้วผ่านหม้อแปลงหมดนี้เป็นไฟ AC จาก AC มาแปลงเข้าไดโอดนะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ เข้าไดโอดจาก AC มาเป็น มาเข้าไดโอด ไดโอดแปลงจาก AC เป็น DC มาเก็บอยู่ใน C กระป๋อง นะครับ นี่นะครับ คือหลักการการตรวจซ่อมไม่ต้องไปคิดอะไรยุ่งยากเดี๋ยวปวดหัวนะครับ เพราะว่ามีช่างหลายคนปวดหัว บอกว่าซ่อมไม่ได้ สุดท้ายยอมแพ้ จาก DC นะครับ แปลงเป็น DC High Volt มาเก็บที่ C กระป๋อง เป็นกระแสตรงสรุปง่ายๆนะครับเนี่ยครับที่เห็น จากกระแสตรงนะครับ มาทำให้เป็นกระแสสลับอีกครั้งหนึ่งด้วยบอร์ดสร้างสัญญาณ pure sine ตัวนี้ นะครับบอร์ด EGS 002 สร้างสัญญาณเป็นความถี่ เป็นกระแสสลับ 220 โวลต์ออกมาจากไฟ 300 340ขอโทษนะครับ 380 โวลต์ 400 โวลต์เนี่ยให้เป็นไฟ 220 โวลต์ออกมานะครับ ด้วยตัวสร้างสัญญาณ EGS เสร็จแล้ว MOSFET พวกนี้จะทำงานนะครับ ก็คือเป็น output เสร็จแล้วต่อ นะครับ เป็นจุดใช้งานก็คือ output ตัวนี้มาเข้าปลั๊ก หน้าเครื่อง นี่นะครับปลั๊กเสียบใช้งานโอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ขั้นตอนไม่มีอะไรมากเลย นะครับ แต่ว่าหลายหลายท่านนะครับ งงแล้วก็ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้นะครับ ก็ส่งมาให้ทีมงานเราไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปสำหรับมือใหม่เนาะค่อยๆศึกษาไปสำหรับมือใหม่ วันนี้เราก็มาให้ความรู้กัน พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ เราจะปรับ supply ไปที่ นี่นะครับ ปรับ supply ไปที่ 13 โวลต์นะครับ ตั้งไว้นะครับ ปรับ supply กับแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่า supply มันสามารถเร่งลดโวลต์ตามต้องการได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดตำแหน่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลายปิ้นไปโดนอลูมิเนียมปุ๊บงานเข้าอีกนะครับ อันนี้ทีมงานซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมีปัญหาเรื่อง ลายวงจรช็อต ตูมเหมือนเดิมเคยมีนะครับ พอทำเสร็จแล้วจะประกอบเนี่ยไปพลาดนิดเดียวไขควงไปโดนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับเราจะเปิดนะครับ พอดีอันนั้นก็ต่อไปแล้วนะครับคาบไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เปิด รอสักแป๊บนะครับ 2-3 ครั้งเพราะว่าอันนี้มันเป็น supply นะครับ ไฟ high volt ยังไม่เต็ม C กระป๋องนะครับ ต้องให้ C กระป๋องตัวนี้ได้ boost ไฟก่อนนะครับ เพราะว่านะครับไฟไม่เต็ม โอเคนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ไม่มีปัญหาเปิดครั้งเดียวได้เลยเพราะแอมป์แบตเตอรี่มันสูงอยู่แล้ว อันนี้ในกรณีนะครับ เป็นไฟ supply นะครับที่เห็นนะครับ supply นะครับ อันนี้ หลอดไฟ LED pure sine ทำงานแล้ว ตอนนี้ครับพอดีขอโทษทีนะไม่ได้เอามิเตอร์มาเช็คให้ดูนะครับแต่ไฟเขียวติดเนี่ยคือโอเคนะครับผ่านถือว่าไฟออก200พอทีมงานเราเช็คแล้วนะครับ มิเตอร์จับตรงนี้ครับปุ๊บจะเห็นเลยเป็นไฟ220โวลต์ออกมาแล้วมาปรับตัวนี้นะครับถ้าไม่เกิดไม่ได้220โวลต์นะครับอย่างที่เห็นนะจะชี้ให้ดูตรงนี้นะครับนี่นะครับ ปรับ trim pot ตัวนี้สีน้ำเงินเนี่ยปรับให้ได้220โวลต์223โวลต์อะไรตามที่เราต้องการได้นะครับถ้าเกิดโวลต์ไม่พอหรือ กระแสที่ boost ออกมาไม่ได้นะครับไม่ได้ตามที่เราตั้งไว้เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยต้องการนะครับ220โวลต์ไม่ต่ำกว่านี้ทำงานได้อันนี้ถือว่าปกตินะครับทำงานได้นะครับ นี่นะครับพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งให้ทีมงานเราไปแพ็คนะครับไปขอโทษนะครับไม่ใช่แพ็คเอาไปประกอบ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิด run อีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าวันนี้ส่งงานนะครับจบงานไปหนึ่งงาน 12,000 วัตต์นะครับรุ่นนี้นะครับ อลังการงานสร้างเลยเป็นวัตต์สูงที่สุดที่เราเคย ตรวจเช็คมาเคยตรวจซ่อมมานะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ต่างประเทศนะครับของ TPE นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับอยาก แนะนำอยากถามสอบถามความรู้เกี่ยวกับการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับหรืองงในจุดใดนะครับก็สามารถส่งไลน์มาถามได้นะครับทางทีมงานทีมช่างเรานะครับชำนาญงานพร้อมให้คำปรึกษานะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ switching นะครับระบบ off grid นะครับ มีปัญหาเรื่องใดนะครับ MOSFET ไหม้ภาคใดภาคไดเอาหรือภาค output ภาค high volt นะครับเราสามารถให้คำแนะนำคำปรึกษาได้นะครับก็ทักมาทางไลน์บางทีถ้าโทรมาเนี่ยเราทางทีมช่างก็มีงานอยู่บางทีก็อาจขอโทษทีนะครับบางทีไม่ได้รับสายนะครับพองานบางทีงานยุ่งงานเยอะนะครับก็ทางเบอร์โทรติดต่อทางร้าน 088 594 389 091 661 8439 หรือไม่ก็ไลน์ก็ได้นะครับเมมเบอร์โทรเราเด้งขึ้นไลน์ถ้าไม่เด้งขึ้นไลน์ก็ wwpsolarcell นะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่มีความรู้พื้นฐานไม่อยากซ่อมเองเสียเวลาขี้เกียจหรือกลัวพลาด นะครับอันตรายนะครับบางคนไม่มีความรู้ทาง อิเล็กทรอนิกส์นะครับไปจับนี่เปิดคาอย่างเงี้ยไปมือไปแตะนะครับโดนไม่ได้นะครับหงายท้องตึงนะครับไฟ220โวลต์นะครับแรงพอกับไฟบ้านเหมือนกันนะครับ ก็ สามารถส่งมาให้ทางร้านเราตรวจเช็คได้นะครับค่าอะไหล่ก็ไม่แพงนะครับไม่ได้แพงจนเกินไปเราคิดถึงตามความเป็นจริงนะครับแต่อันนี้เราเสียไปกองๆนะครับกองๆเลยนะครับที่เห็นนะครับ เสียแบบว่าถอดใจนะครับเห็นทีมงานเราบอกว่าถอดใจแล้วพี่ผม ให้ผมโทรไปคุยกับเจ้าของดีกว่าไหม ก็เลยบอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราทำให้แกไปเหอะเดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยว่ากันนะครับเพราะมันเสียเยอะแล้วก็นะครับกลัวเจ้าของจะไม่คุ้มเหมือนกันเพราะทางทีมงานเราบอกว่ามันเสียเยอะเนี่ยมาคิดค่าอะไหล่แล้วพอๆกับซื้อใหม่หรือเปล่าพี่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คิดเอาเองนะครับอันนี้ก็คงจะน่าจะหลักหมื่นต้นๆหรือหลักหมื่นปลายๆอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องถามเจ้าของอีกทีแต่ดูๆน่าจะแพงอยู่หรอกนะครับราคาคงไม่เบาเหมือนกันนะครับแต่เสียดายเสียอย่างเดียวที่ว่าเสียปุ๊บเนี่ยถ้าไม่แปลงนะครับทีมงานไม่แปลงนะครับไม่จบแน่นอน คงจะทิ้งเป็นขยะนะครับเนี่ยจะทิ้งเป็นกองๆ โอเคนะครับ ยังไงเราก็ทีมงานวันนี้นะครับ ก็ถือว่าให้ความรู้ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างเรามาทวนความรู้เก่าๆที่เราเคยนะครับรีวิวมาแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างทำงานไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยนะครับ อันนี้ขั้นตอนแบบง่ายๆรวบรัดตัดตอนนะครับ แต่อันนี้แยกโซนจากนะครับ ภาคหม้อแปลงเนี่ยภาคผลิตไฟ AC ข้างเริ่มต้นนะครับ แยกเป็น high volt ต่างหากเลยนะครับ อันนี้คือตรวจซ่อมเนี่ยค่อนข้างแบบว่าง่ายนิดนึงตรงที่ว่าเขาแยกบอร์ดวงจรมาแล้วให้เรียบร้อย อันนี้คือหม้อแปลงอย่างเดียวชุดสร้างความถี่ ไฟ AC อย่างเดียว อันนี้คือจากไฟ AC ให้เป็นนะครับจะพูดตรงก็คือ เป็น high volt นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ทีมงานทุกคนนะครับ ขอลาแล้วคลิปใหม่มาเจอกันอีกนะครับ มาให้ความรู้นะครับ หลากหลายนะครับ เราไม่ทิ้งกันเราให้ความรู้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานการติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อไปไม่นานอีก ไม่เกินนี้นะครับ อาจจะเจอกันหน้างานนะครับ จะมีงานมาเยอะเลยติดต่อมาหลายหลายท่านนะครับ ตอนนี้ ติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับออกไปข้างนอก แล้วก็นะครับอย่างงานซ่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราก็ให้ประสบการณ์นะครับในการซ่อมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ FC ทั้งหลายนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้เรานะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามก็จะเห็นผลงานใหม่ๆของเรานะครับ ทางทีมงานนะครับ วันนี้ทุกท่านนะครับ ทางทีมงานทุกคนนะครับ ขอลานะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ